กู้บังหรือเงินกู้นอกระบบ ดอกรายวัน ดอกรายเดือน กู้ไปกู้มาดอกเบี้ยสูงกว่าเงินเดือน
เผลอตัวปล่อยใจผ่อนไปผ่อนมาเงินต้นไม่ลด ดอกที่ส่งไปสูงกว่าเงินต้นซะอีก รู้ตัวอีกทีหาทางออกไม่ได้ กู้อีกที่มาโปะ โปะไปโปะมาเป็นหนี้มากกว่าสิบที่
สวัสดีครับ วันนี้พรรคประชาชนราชบุรีเราอยู่กับทนายฟางนะครับ ปัญหาเงินกู้นอกระบบเนี่ยในราชบุรีเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่เหลือเกิน เผลอกู้ไปทีเดียวเนี่ยหาทางใช้หนี้ไม่หมดเลยเพราะว่าดอกโหดเหลือเกิน
ค่ะหลายคนไม่รู้นะคะ ก็ไม่รู้จะปิดหนี้ยังไง ไปหากู้ที่อื่นมาโปะค่ะ โปะไปโปะมานะคะ เงินเดือนที่ออกมาก็ไม่สามารถปิดเงินต้นได้ค่ะ จะไม่ส่งดอกก็กลัวโดนประจานโดนขู่โดนฟ้องค่ะ
แถมคนปล่อยกู้หลายคนก็เป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับ เงินคนไทยไหลออกไปนอกประเทศหาทางตรวจสอบไม่ได้เพราะว่าจ่ายกันเป็นเงินสด
วันนี้พรรคประชาชนราชบุรีของเราเปิดให้คำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้นอกระบบสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการปิดเงินต้นหรือดอกเบี้ย
ทักเข้ามาที่เพจพรรคประชาชนราชบุรีได้เลยนะครับ มาฟังคำแนะนำแล้วหาวิธีปิดหนี้กันครับ